สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาทดลองเอ่อ เป็นเอาสลามไปแช่ตู้เย็นนะคะนี่นะคะสี่ อันมาดูอันแรกกันก่อน อันแรกจะเป็นสีฟ้านะคะ จากเนื้อสลามที่แอบติดมืออ่ะมันจะไม่ติดเลยอ่ะ นี่คือไม่ติดเลยนะดีมากแต่ว่าเวลาจิ้มไปใช่ไหม มันไม่ขึ้นนะ แต่ว่าชอบอ่ะเย็นด้วยเย็นดีอ่ะ ชอบชอบชอบ อันต่อไป โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ติดมือเลยอ่ะ เอาไปเล่นแบบนี้ก็น่าจะสนุกนะเพราะว่ามันเย็นมือใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็อากาศร้อนอะไรอย่างเงี้ย ข้างในเห็นเป็นสีชมพูอ่ะ แต่ข้างนอกเห็นเป็นสีม่วงนะอ้าวติดมือ ได้ไงล่ะ อันนี้ยังเย็นไม่พอแปลว่า ยังติดมืออยู่นิดหน่อยนะ โอ๊ย โอเค อันสุดท้ายเป็นสีชมพูอ่อนนะคะเป็นสีพาสเทล ก็ไม่ติดมือนะ นี่นะคะก็ รู้แล้วว่าทำไมถึงถ้าสมมติเอาไปแช่ตู้เย็นมันจะเป็น มันจะเป็นยังไงนะ ก็พูดง่ายๆก็คือมันจะอ่ายังไงอ่ะ มันจะเกาะตัวแข็งขึ้นทำให้แบบ เนื้อสลามเนี่ยไม่ติดมือนะคะก็ไปแล้วนะบ๊ายบาย